สวัสดีครับมาดูพระเครื่องกับไอซ์ชัยนาท Amulet นะครับ เหรียญพ่อท่านคลิ้งนะครับหลังพอปลอ พ่อท่านคลิ้งวัด ถลุงทองนะฮะ ตรงนี้ต้องบอกว่าสวยมากนะครับสวยจริงๆผิวเนี่ยเป็นประหลอดออกทองนะครับ คลิ้งตอกโค้ดลึกๆ พระอยู่ในเลี่ยมนะการโฟกัสกล้องก็จะยากหน่อยนะครับ มาดูไกลๆสวย ด้านหลังนะครับ เลี่ยมกันน้ำรักษาผิวให้เรียบร้อยพร้อมใช้นะ ติด โค้ดลึกๆชัดๆ พอปลอพ่อท่านคลิ้งสวยๆนะครับเอา 2,000 บาทนะครับ 2,000 บาท สวยเก็บพระสวยไม่ผิดหวัง โภคทรัพย์หลวงพ่อสาครนะครับ600 บาท โภคทรัพย์หลวงพ่อสาคร วัดหนองกลับนะฮะ600 บาท นอนกล้องนอนกล้อง <coughs> หลวงพ่อแดงคุกเข่าสามชายนิยมนะฮะ คุกเข่าสามชายนิยม หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐ สามชายนิยม ผิวประหลอดนะครับผิวนอนกล่องเหมือนกันนะพระ สามชายนิยม 3,000 บาทนะครับ 3,000 บาทหลวงพ่อแดงคุกเข่า เจ้าของยืนยันว่า 3,000 กว่าเนี่ย อาจจะไม่รอดนะเพราะไม่ใช่สายตรงเอาแค่ 3,000 นะครับ หลวงพ่อเทียนนะครับสมเด็จหลวงพ่อเทียนปี 06หลวงพ่อเทียนวัดโบสถ์นะครับฝั่งตะกุด ปี06ตอนแรกๆฝังตะกรุดนะ ยังไม่ลานนะแต่พอเวลานานเข้านานเข้าเนื้อพระเขาแก่งขึ้นหดตัวขึ้นนะครับ ทำให้เกิดรอยลานนะธรรมชาติต้องเป็นแบบนี้นะ เท่าที่สังเกตมาเจอทุกองค์นะพระ ในส่วนของพระเก่าถ้ามีฝังตะกรุดเนี่ยยังไงก็ต้องลานนะ ธรรมชาติเลย เอา 1,200 นะครับพระ สายตรงจะขายเกินเยอะนะเอา 1,200 ฝังตะกรุด2ดอก บทเทียนวัดโบสถ์ หลวงพ่อสุดวัดกาหลงเสือหมอบนะครับ จีวรแลบนิยมด้วย เสือหมอบหลวงพ่อสุดจีวรแลบนี่ตรงนี้เนี่ย จีวรแลบ พระสวยผิวหิ้งเดิมๆเลยนะเนี่ย พระแค่เป็นการเก็บไม่ดีนะพระไม่ได้สึกไม่ได้อะไรนะ เอา 1,800 นะครับ 1,800 บาท บอกนิยมจีวรแลบ พระพิฆเนศไม้แกะหลวงพ่อชื้นวัดญาณเสนนะครับ แค่ แกะก็เหนื่อยแล้วนะดูแลงานนี้ พระพิฆเนศหลวงพ่อชื้นวัดญาณเสนเอา 1,000 บาทนะครับไม้แกะ สำเร็จทุกประการ 1,000 บาท รับเสด็จหลวงพ่อคูณตอกโค้ดที่สังคตินะครับ พระสวยพร้อมเลี่ยมกันน้ำ 1,200 นะตอกโค้ดสังคติ ปกติตอกตรงหัวไหล่นี่ตอกสังคตินะ 1,200 25 ศตวรรษเนื้อทูโทนนะครับขาวแดงด้านบนขาวด้านล่างแดงนะ600 บาท 600 บาท พระรอด หนองพระรอด เขาเรียกว่า พระรอด พระรอดพระรอดละโวนะครับเนื้อเขียว ถ้าเป็นโลหะเนี่ยแพงนะ หลายตังค์ นะครับ นี่เป็นเนื้อผงมวลสารนะผสมมวลสารพระรอดละโว เนื้อต้องเหี่ยวๆย่นๆนะแล้วคม หลวงพ่อเดิมปลุกเสกนะครับ 1,000 บาทนะรอดละโว 1,000 บาท ล็อกเก็ตหัวใจหลวงพ่อแดง นะวัดเขาบันไดอิฐ ปี 2513 นะครับ เอา 1,300 บาท ล็อกเก็ตหัวใจหลวงพ่อแดง 1,300 บาทนี่ พระหล่อฤาษีปิดตานะครับ หลวงพ่อสังนะวัดนากันตม ตำบล สังเม็กอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ พระปิดตาฤาษี หลวงพ่อสัง วัดนากันตม พุทธคุณเมตตาค้าขายแคล้วคลาด นะครับคงกระพันนะครบเลย หลวงพ่อสังวัดนากันตม หลวงพ่อสังวัดนากันตม ถ้าเป็นพ่อค้าไหมครับว่าอย่างเงี้ยนะไม่ต้องคล้องนะใส่อะไรนะเขาเรียกอะไรกระป๋องเงินเนี่ยนะใส่ไว้เลยนะแน่นอน เอา800นะครับ800 บาท ปิดตาฤาษี นางพญาหลวงปู่หลวงพ่อเต๋นะครับหลวงพ่อเต๋เนื้อดิน700นะ700ลีลานะครับ ลีลาพิษณุโลกเนื้อโลหะนะฮะออกปี 2516 หลวงปู่โต๊ะ หลวงพ่อเกษมนะครับหลวงปู่แหวนนะปลุกเสกพิธีใหญ่นะฮะ แล้วก็พระ ดังๆในยุคนะหลายองค์นะครับบอกไม่หมดนะ เอา500นะครับ500หลวงปู่ทวดนี่จะเป็นรศ200อยู่ในถุง เดิมๆเดี๋ยวดูความสวยก่อน โอ้สวยมากนะครับออกมาแล้ว ส้มแป๊ดเลยรศ200นอนถุง700 บาทนะครับ700 บาท กลีบบัวหลวงปู่ทวด700เหรียญหลวงพ่อฤาษีลิงดำ ไม่ใช่ใช่ไหมใช่ครับหลวงพ่อฤาษีลิงดำหลังร9นะครับ300ปี30หลวงปู่แหวน สวยๆเลยเหรียญนี้ เอา300หลวงปู่แหวน รูปหล่อ หลวงปู่หลิวนะศิษย์ทบสร้างทันตัวนะครับ กิ่งดังนะกิ่งดังเอา600นะครับ ทรงผนวดนะเป็นเหรียญย้อนยุคนะครับปี80พรรษาปี50ทรงผนวดปี50ทรงผนวดปี50เอา400 หลวงพ่อเกษม เมตตามหาคนปี36บารมีท่วมท้น300หลวงพ่อเกษม ปี37 300หลังสิ่งแล้วกัน หลวงพ่อเกษมออกเยอะนะฮะ ไป300เหรียญพระเจ้าตากสินม่วงๆเลย แดงๆปี21หลวงปู่โต๊ะปลุกเสกเหมือนกันนะครับปลุกเสกที่ใหญ่ปู่โต๊ะพ่อเกษมปลุกเสก400นะครับพระเจ้าตากสิน3รอบในหลวงนะครับ3รอบในหลวงปี06 500 บาทตรงนี้สวยนะดูกล้องหน่อย สวยนะครับสวยพระไม่สึกเลย500 บาทเท่านั้น วัดเทพากร400 บาทนะครับเทพากร400 บาทหลวงปู่โต๊ะพ่อกวยปลุกเสก หลวงพ่อคูณ ตลาดไซนะใช่ไหม ตลาดไซ2เหรียญเอา600นะครับตลาดไซ หลวงพ่อคูณตลาดไซ2เหรียญ600 บาท <coughs> ใครสนใจรายการไหนก็ทักไลน์มาเหมือนเดิมนะครับ ID Line ACALLVETE นะครับ Facebook ธนวัฒน์ทรัพย์พ่วงนะครับเบอร์โทร 0967276947 นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ